ต่อไปก็เชิญคุณมานพ คีรีภูวดลครับขอความกรุณาใช้เวลา เจ็ดนาทีด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีหลายอีกหลายท่านจะพูดครับเชิญครับคุณมานพครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสายส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับผมเป็นคนภาคเหนือครับอยู่บนดอยด้วยนะครับอยากจะมีประเด็นที่จะ มาพูดถึงท่านประธานนะครับในญัตติของคุณเพชรรัตน์ใหม่ชมพูนะครับที่ว่าเราจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจภาคเหนือครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับก่อนที่ กรรมาธิการจะได้ศึกษาเนี่ยผมคิดว่า คำถามที่จำเป็นและสำคัญ สำหรับกรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่หลายเรื่อง ประเด็นแรกก็คือว่า ถ้าเราจะทำเศรษฐกิจ ภาคเหนือเนี่ย เรามีต้นทุนอะไรบ้างผมคิดว่าอันนี้ต้องชัดเจนนะครับท่านประธาน และต้นทุนที่มีอยู่เนี่ยเราจะทำอย่างไรกับมัน คำถามที่สองครับท่านประธาน การทำเศรษฐกิจพิเศษเศรษฐกิจภาคเหนือที่เราพูดกันตรงนี้นะครับ ใครเป็นคนได้และใครจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบ ถ้าเราแยกแยะไม่ได้นะครับผมคิดว่ากระบวนการที่ลงไปเนี่ยเรามักจะเห็นตลอดว่ามันจะมีกระบวนการที่ขัดแย้งคัดค้าน ประท้วง เพราะนั้นคือผมคิดว่าภารกิจสองเรื่องนี้ จะเป็นภารกิจของกรรมาธิการที่จะจำเป็นจะต้องศึกษา ดังนั้นผมก็เลยจะอภิปรายในหลักการในญัตตินี้เพื่อเป็นกรอบให้กรรมาธิการในการศึกษาถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการครับผมจะมองในภูมิสังคมของภาคเหนือทั้งหมดครับท่านประธานผมอาจจะมีอยู่สามประเด็น นะครับท่านประธานครับอยากให้ไฟสื่อได้ขึ้นด้วยนะครับผมมีแค่สไลด์เดียวครับท่านประธานครับ ผมจะมองบริบทของภาคเหนือในสามประเด็นนะครับท่านประธาน อันที่หนึ่งคือด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายชีวภาพอันที่สองคือความหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรม อันที่สามก็คือความเป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สามบริบท สามประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักพื้นฐาน ที่จะต้องมองแล้วก็ ที่จะต้องลงรายละเอียดก่อนที่จะลงว่าจะทำโครงการอะไรจะทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านประธานครับผมมาที่ประเด็นแรกครับคือประเด็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมความหลากหลายชีวภาพ ท่านประธาน ย้อนไปเมื่อประมาณเป็นร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ประเทศตะวันตกได้ล่าอาณานิคม นะครับได้เข้าไป ยึดพื้นที่ในเอเชียหลายประเทศนะครับประเทศไทยก็เกือบจะเป็นอาณานิคมแต่ว่ากระบวนการต่อรองก็คือเรื่องผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่สำคัญที่นำไปสู่การต่อรองเจรจา ก็คือทรัพยากรธรรมชาติว่าด้วยเรื่องของไม้ท่านประธานครับ ต้นน้ำปิง วางยมน่านเป็นพื้นที่ต้นน้ำของเจ้าพระยาและในอดีตคือเป็นพื้นที่สัมปทานป่าไม้ทั้งหมดครับท่านประธาน ประเด็นต่างๆเหล่านี้ผมพยายามยกตัวอย่างว่า ในอดีต ต้นทุนของเราที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นก็คือทรัพยากรป่าไม้ หากเรา จะทำเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเราย้อนกลับไปดูเรื่องต้นทุนเหล่านี้และพัฒนาสิ่งเหล่านี้ ได้หรือไม่ สถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่ เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่ป่าต้นน้ำมีการปลูกพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะข้าวโพดนะครับนำไปสู่เรื่องของ soil erosion การพังทลายของหน้าดินแม่น้ำมีปัญหาใช้สารเคมี ในมิติการพัฒนาเศรษฐกิจถ้าเรามองเรื่องนิเวศฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในแง่ของการสร้างพื้นที่สีเขียวหรือว่า Green Economic เศรษฐกิจสีเขียวผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่กรรมาธิการจะต้องคิด ต่อจากเรื่องของการสร้างป่าสร้างรายได้นะครับท่านประธานครับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วันนี้ประชาชนในพื้นที่ทำเต็มไปหมดเลยครับท่านประธานแต่ว่ายังติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย อยู่ในเขตป่าทำอะไรก็ไม่ได้ขอใบรับรองก็ไม่ได้ จัดกระบวนการอะไรต่างๆก็ไม่ได้ ผมถามว่าตรงนี้จะทำยังไงในมิติทรัพยากร เรามีทรัพยากรว่าด้วยเรื่องยาสมุนไพรครับท่านประธานภาคเหนือมีหมอเมืองนะครับหมอเมืองคือหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเคยต่อสู้กันมา มีความขัดแย้งว่าเป็นหมอเถื่อนวันนี้ทรัพยากรเหล่านี้อยู่ในเต็มไปหมดแล้วครับในวงจรธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสปาไม่ว่าจะเป็นกรมแพทย์ทางเลือกนะครับ เรื่องของการพัฒนาตัวความหลากหลายทางชีวภาพ เรามีฐานทรัพยากรเยอะมากครับท่านประธานครับวันนี้ยังติดข้อกฎหมาย นะครับผมเคยไปถามผู้ประกอบการเล็กๆในภาคเหนือนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศไทยเนี่ยไปซื้ออะไร เขาไปซื้อยาดมครับท่านประธานยาดมเล็กๆอ่ะที่มันทำมาจากไพลทำมาจากสมุนไพรอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการพัฒนาฐานความหลากหลายชีวภาพซึ่งมันเป็นต้นทุนของภาคเหนือเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่กรรมาธิการจะต้องเอากรอบนี้ไปพิจารณาเพื่อที่จะดึงเข้ามาในกรอบของการพัฒนาเศรษฐกิจครับ บริบทที่สองครับท่านประธานคือบริบทเรื่องของความหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรม ต้องยอมรับนะครับว่าภาคเหนือมีผู้คนที่หลากหลายมากครับท่านประธาน เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีอยู่สิบเจ็ดชาติพันธุ์ครับ จังหวัดเชียงรายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้งบนที่สูงและพื้นราบนะครับท่านประธาน คนที่มาท่องเที่ยวทุกวันนี้อาศัยความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นเฉพาะตรงนี้นะครับมาศึกษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารสมุนไพรต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือต้นทุนที่เราจะต้องมองครับท่านประธานว่าเราจะหยิบยกขึ้นมาได้อย่างไร ผมไปแอบดูของนโยบายของประเทศจีนครับท่านประธานเขาเรียกว่าชนชาติกลุ่มน้อยนโยบายส่วนกลางสนับสนุนให้กับชนชาติกลุ่มน้อยแต่ละมณฑลนะครับได้มีการบริหารจัดการตัวเองจนนำไปสู่การเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวและนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจ ผมถามว่าตรงนี้มันคือต้นทุน หรือไม่ ในการคิดพิจารณาที่จะวางกรอบเรื่องการศึกษาเรื่องนี้ผมเสนอว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษา ในบนพื้นฐานความหลากหลายของผู้คนท่านประธานครับเรายังมีเรื่องของอาหารครับท่านประธาน กระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าวันนี้มีอาหารประจำจังหวัดนะครับจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับท่านประธาน อาหารที่เราพูดถึงเนี่ยคืออาหารก็เป็นยาได้ครับท่านประธาน เพราะนั้นคือ ความหลากหลายของผู้คนเนี่ยมันไปปรากฏในเรื่องของการแต่งกายภาษาพูดเรื่องอาหารเรื่องของการใช้พื้นที่ หลากหลายมิติครับอันนี้คือต้นทุนที่สองครับท่านประธานที่กรรมาธิการจะต้องมาพิจารณา ประเด็นสุดท้ายครับในบริบทว่าด้วยเรื่องของเมืองที่ติดชายแดน ท่านประธานครับผมไล่ตั้งแต่จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงราย พะเยาน่านลงมาทางอุตรดิตถ์ ท่านประธานครับเรามีประเทศเพื่อนบ้านที่ติดเราเนี่ยครับ เรามีด่านอยู่สี่ประเภทท่านประธาน คือด่านพรมแดนก็คือพรมแดนติดกับตรงด่านเลยครับอันที่สองคือด่านถาวร อันที่สามคือด่านชั่วคราวอันที่สี่คือช่องทางทางธรรมชาติ คำถามของผมก็คือว่าผมกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ในอาณาจักรล้านนาท่านประธานครับมันมีการทำค้าขายระหว่าง เชียงตุงเชียงใหม่ล้านช้าง และทางพม่าเนี่ยมาเป็นพันๆปีท่านประธาน วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการจัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในแต่ละประเทศที่ติดกับพวกเราเนี่ยครับมิติการบริหารชายแดนผมอยู่ในกรรมาธิการชายแดนเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นข้อบกพร่อง นะครับจุดอ่อนที่เราจะต้องพิจารณา และที่สำคัญก็คือว่า วันนี้สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะทางประเทศพม่า อำนาจรัฐ ซึ่งเรา รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นของทหารแต่สถานการณ์วันนี้ความเสถียรภาพในการนำของอำนาจต่างๆเหล่านี้มันมีความเปลี่ยนแปลงและมันมีความสุ่มเสี่ยงเพราะนั้นการที่จะพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษกรณีชายแดนเนี่ยผมคิดว่าการคิดบริบทที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มอื่นๆเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน สุดท้ายครับท่านประธานสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งกรรมาธิการเพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้นะครับ ทำอย่างไร หากมี แผนหรือมีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจในภาคเหนือแล้วเนี่ย ผู้คนในพื้นที่ต่างๆจะไม่ถูกละเลย จะไม่ถูกทำให้เขาเป็นคน ขยับออกไปเป็นคนชายขอบของชายขอบเขาจะมีพื้นที่มีตัวตนมีศักดิ์ศรีและได้ประโยชน์จากโครงการนี้ได้อย่างไรขอบคุณมากครับท่านประธาน